เตรียมพบกับ Ragnarok ภาคใหม่ ที่สืบทอดสไตล์ภาพคลาสสิกจาก IP Ragnarok Online ไว้แบบครบครัน เล่นได้ทั้งมือถือและ PC ใน The Ragnarok สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ซิเวอร์และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิป ผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Rebirth Wuthering Waves Black Clover M Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ PowerPay หรือแอดไลน์ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ณ ตอนนี้ทาง The Ragnarok เขาได้ประกาศวันเปิด closed beta อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ก็จะเปิดในวันที่ 10 ถึงวันที่ 17 ตุลานี้ ก็จะมีกิจกรรมให้เราร่วมสนุกมากมาย พร้อมเซอร์ไพรส์สุดพิเศษ และเรายังสามารถไปลงทะเบียนล่วงหน้า เพื่อรับของรางวัลได้ และเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันด้วย และจุดเด่นนะครับ ในส่วนของ The Ragnarok เขาเป็นเกมมือถือ Cross Platform สัมผัสประสบการณ์รูปแบบ MMORPG Open World ที่สืบทอดสไตล์ภาพคลาสสิกจาก Ragnarok Online ไว้แบบครบครัน ไม่ว่าจะเป็นเหล่าตัวละคร คลาสอาชีพ MVP Boss Guild War BGM เสียงดนตรี ไอเทมอื่นๆ อีกมากมาย หน้าเว็บไซต์การเปิดลงทะเบียนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเราเลื่อนลงมาด้านล่าง นี่เลย ระดับเลเวลก็จะถูกยกขึ้น เราสามารถเลือกประเทศที่เราจะลงทะเบียนได้แน่นอนก็ใส่ประเทศไทย แล้วก็กรอกเบอร์มือถือให้เรียบร้อย ของรางวัลในการลงทะเบียนล่วงหน้า เราก็จะได้เป็น costume กาชา เฮสเกีย โอริคอน อีลู แล้วก็ฉายา นี่ก็จะเป็นของที่ได้รับนะครับ ฉะนั้นลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ด้วยนะ ถัดมานะครับ รวมตัวเหล่านักผจญภัย และสร้างเรื่องราวในตำนานของเราเอง การผจญภัยครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ขั้นตอนที่1นะครับให้เราเนี่ยเราผู้เล่นลงทะเบียน The Ragnarok ล่วงหน้า เลือกประเทศใส่เบอร์ให้เรียบร้อย แล้วก็สร้าง URL แชร์ลิงก์เชิญเพื่อนเพื่อลงทะเบียนล่วงหน้าด้วย URL สำเร็จก็จะได้รับของรางวัลเพิ่มเติมไปอีก ของรางวัลในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะได้เป็นเซนี 100,000 Special EP Potion อีก 2 แล้วก็ costume กาชาอีก 20 ด้วยกันนะครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของอีเวนต์สำเร็จ quest ที่กำหนดรับของรางวัลพิเศษเพิ่มเติม ส่วนถ้าเราจะดูรายละเอียดเขามีบทย่อของโลก Ragnarok มนุษย์เทพและหลังสงครามที่ยาวนานกับปีศาจในช่วงเวลาสงครามที่ย่างกลายเข้ามาทั้งมนุษย์และเทพเจ้าปีศาจได้รับบาดเจ็บ หลีกหนีและรอดพ้นจากวิกฤตการทำลายล้างมาได้ โลกมนุษย์ โลกแห่งทวยเทพ และโลกของปีศาจที่อยู่ในความสงบมาอย่างยาวนาน 1,000 ปีแห่งความสงบจอมปลอม ความสงบจอมปลอมแห่งทวีปมิดการ์ดที่ที่เหล่ามนุษย์อาศัยอยู่ทำให้ผู้คนหลงลืมความเจ็บปวดแห่งสงครามและความผิดพลาดในอดีต มนุษย์ก่อความเห็นแก่ตัว และค่อยๆกลืนกินไปพร้อมอารยธรรม จนกระทั่งวันหนึ่ง สัญญาณแห่งความสมดุลและความสงบสุขค่อยๆหายไป ถูกทำลายลงทั่วทั้งทวีปมิสการ์ดเสียงดังกึกก้องจากกำแพงที่แบ่งแยกโลกมนุษย์ โลกเทพเจ้า และโลกปีศาจการลุกลานจากสัตว์ป่าแผ่นดินไหวและสึนามิที่เกิดขึ้นอย่างเป็นระยะและความสงบสุขได้แตกออกเป็นเสี่ยงๆและเรื่องเล่าเกี่ยวกับเศษส่วนแห่งยามีที่คอยค้ำจุนความสมดุลของโลกเริ่มแพร่กระจายภายในหมู่นักผจญภัยแต่ทว่าผู้คนกลับลืมเลือนและออกเดินทางค้นหาชิ้นส่วนต่างๆเพื่อมุ่งจุดเป้าหมายตัวตนและความมั่นคงของตัวเองอันนี้จะเป็นบทของโลกแห่ง Ragnarok และก็ในส่วนของคลาสอาชีพด้วยความที่ว่าเขาสืบทอดภาพสไตล์คลาสสิกจาก Ragnarok Online ก็จะมีทั้ง Swordsman Mage Thief Archer Merchant Archer Swordsman จะเป็นนักดาบผู้ผดุงความยุติธรรมในแนวหน้ามีพลังโจมตีและพลังป้องกันกายภาพที่แข็งแกร่งไม่ว่าศัตรูจะมีจำนวนมากเพียงใดก็จัดการได้อย่างง่ายดายส่วน Mage เขาจะเป็นผู้ที่ฉลาดและมีพรสวรรค์เกิดมาพร้อมกับพลังแห่งเวทมนต์เพื่อจะเป็น magician อันดับหนึ่งแห่งมิสการ์ดสำหรับ Thief ถึงแม้ว่าจะเป็นจอมโจรแห่งมิสการ์ดจะมีพละกำลังที่ด้อยกว่าอาชีพอื่นเพียงเล็กน้อยแต่ก็สามารถเอาชนะการต่อสู้ได้จากไหวพริบอันเฉียบแหลมและการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วดุจสายลมส่วนอาโคนักบวชสายบุญผู้มีพลังศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่ยังเด็กได้รับความไว้วางใจให้รับใช้พระเจ้าเมื่อต้องก้าวสู่สนามรบนักบวชจะทำหน้าที่รักษาและเสริมพลังให้กับพันธมิตรผ่านการสวดมนต์แทนที่จะโจมตีเพื่อทำลายล้างผู้อื่น Merchant เมื่อเงินเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของพ่อค้ามันสามารถเปลี่ยนเป็นพลังในการต่อสู้ที่น่าเกรงขามแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งที่ไร้ซึ่งความอ่อนแอและ Archer นักธนูผู้เชี่ยวชาญการใช้ธนูในแบบของตนเองด้วยทักษะที่ยอดเยี่ยมและสายตาที่เฉียบคมดุจเหยี่ยวพร้อมโจมตีศัตรูทุกสถานการณ์นี่ก็จะเป็น6คลาสอาชีพเริ่มต้นนะครับแน่นอนเราสามารถเปลี่ยนคลาสได้ด้วยนะครับในอนาคตขึ้นสู่คลาสระดับถัดไปของในแต่ละสายนั้นๆส่วนใน 2.2 นั้นจะมาเลยหรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูนะครับอีกทีนึงว่า closed beta จะเป็นยังไงแล้วก็ในส่วนของจุดเด่นของเกมนะครับด้วยความที่ว่าเขามีอาชีพหลากหลายมี Guild War ให้เราร่วมเล่นนะครับแล้วก็จะมีระบบใหม่ๆที่น่าสนใจโอ้แต่ดูตัวเลขนี่ <laughs> ทั้ง damage ทั้งเลือดนะครับค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะมีให้อัพ status หลากหลายแบบอันนี้จะเป็นในส่วนของคลาสนะครับและก็มี costume ให้เราเก็บสะสมดูแล้วน่าจะมีใส่สมุดด้วยจากที่ดูรูปจากตรงนี้มีทั้ง costume ของตัวละคร costume คลาส costume ในส่วนของหน้าในส่วนของหมวกแล้วก็อาวุธนะครับพวกนี้มีออร่าด้วยนะค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็บอสนะครับที่เราจะเจอเราสามารถไปบวกเพื่อทำคะแนนได้ยิ่งถ้าเราสามารถทำคะแนนได้อันดับหนึ่งของรางวัลที่เราจะได้รับก็จะเยอะมากยิ่งขึ้นโดยรวมแล้วการผจญภัยแบบนี้ถือว่าเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นยังมีการผจญภัยอีกมากมายนะครับรอเพื่อนๆอยู่ฉะนั้นก็อย่าลืมมาลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อรับของรางวัลแล้วก็ไปแชร์ลิงก์กิจกรรมลงทะเบียนกันด้วยนะครับก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเดี๋ยวผมใส่ให้นะเดี๋ยวจะได้มาทำ quest รับของรางวัล part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ part หน้าขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปก่อนนะครับอย่าลืมมาเล่นกันนะครับในวันที่10ถึงวันที่17นี้ไปแล้วครับ